สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูเมี่ยงปลาเผากันจ้า พอดีว่าเมื่อวานพาเด็กๆไปสวนสัตว์สนามบินสุโขทัยมาจ้า ก็เลยแวะไปฟาร์มปลาสีสำโรงนะคะทุกคน ก็จะได้ปลาทับทิมมาสองตัวนะคะทุกคน ตัวใหญ่กว่าหน้าเราอีก ราคาก็ไม่แพงนะคะทุกคน กิโลละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท เราก็เลยจัดมาสองตัวไปเลยจ้า ตัวที่เรากำลังทำอยู่นี้ตัวประมาณหนึ่งโลสองขีดนะคะทุกคน หลังจากล้างปลาเสร็จแล้ว ล้างให้สะอาดให้เมือกออกให้หมดนะคะทุกคน เราก็จะนำตะไคร้มายัดท้องปลานะคะ เพื่อไม่ให้คาวนะคะทุกคน แต่ก็น่าจะคาวนะคะ คาวเดียวเบิร์ดเลยจ้า เราก็จะนำเกลือมาทาท้ายทั่วตัวปลานะคะทุกคน แล้วต่อไปเราก็จะนำไปย่างกันจ้า ปลาก็จะตัวใหญ่เลยกะละมังแบบนี้นะคะทุกคน เนื้อแน่นมากๆเลยจ้า หลังจากทาเกลือเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็จะนำไปย่างนะคะ เราก็จะก่อไฟเตรียมไว้รอแล้วนะคะทุกคน ดูจากตัวปลาแล้วใหญ่เกินเตาอีกจ้า เราก็จะไม่ใช้ไฟแรงนะคะทุกคน มันจะทำให้ปลาไหม้ก่อนสุกจ้า ระหว่างรอปลาสุกเราก็จะเตรียมน้ำจิ้มแล้วก็ลวกหมี่ไว้เลยจ้า เสร็จแล้วไปลองชิมกันเลยจ้า เราก็จะห่อคำใหญ่ๆไปเลยค่ะทุกคน เต็มปากเต็มคำมาก วันนี้เราก็จะทำเป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะทุกคน เพื่อจะได้เข้ากับปลาเผาจ้า แต่ก็แล้วแต่บางคนก็ชอบเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ บอกได้เลยอร่อยมาก บ๊ายบาย